สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคนของครูเฟิร์นนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเฟิร์นในรายวิชานาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 รำวงมาตรฐาน เรื่องการแต่งกายในการแสดงรำวงมาตรฐานค่ะ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ การแต่งกายในการแสดงรำวงมาตรฐาน แบบที่ 1 แบบชาวบ้าน ผู้ชายนะคะ นุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย มีผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ห่มผ้าสบายอัดจีบ ปล่อยผมประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัดใส่เครื่องประดับ ดังภาพค่ะ แบบที่ 2 แบบรัชกาลที่ 5 ผู้ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้ารองเท้า ผู้หญิงนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สบายพาดบ่าผูกเป็นโบ ปล่อยชายไว้ด้านข้างลำตัว ใส่เครื่องประดับมุก ดังภาพค่ะ แบบที่ 3 แบบสากลนิยม ผู้ชายนุ่งกางเกง สวมสูทผูกเนคไท ผู้หญิงนุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกรอมเท้า ใส่เสื้อคอกลมหรือคอตั้ง แขนกระบอก ดังภาพค่ะ แบบที่ 4 แบบราตรีสโมสร ผู้ชายนุ่งกางเกง สวมเสื้อพระราชทาน ผ้าคาดเอว ห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งผ้านุ่ง ยาวจีบหน้านาง ใส่เสื้อจับเดรฟ ชายผ้าห้อยจากบ่าลงไปทางด้านหลัง เปิดไหล่ขวา ศีรษะทำผมเกล้าเป็นมวยสูง ใส่เกี้ยว และเครื่องประดับ ดังภาพค่ะ งานวันนี้ ให้นักเรียนศึกษาความรู้เรื่องการแต่งกายในการรำวงมาตรฐาน จากนั้นให้นักเรียนนะคะวาดภาพระบายสีการแต่งกายในการรำวงมาตรฐานมา1แบบ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง พร้อมทั้งบอกรายละเอียดของการแต่งกายให้ถูกต้อง พร้อมทั้งตกแต่งใบงานให้สวยงามค่ะ ให้นักเรียนนะคะเลือกมาแค่1แบบเท่านั้นนะคะ จากทั้งหมด4แบบค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ